สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ เช้าวันพุธกลางสัปดาห์ 14 สิงหาคม 2556 ค่ะวันนี้ปุกตุ่นอีฟมาแล้วค่ะ
ค่ะมาเริ่มต้นข่าวคราวของเรากันเลยนะคะในข่าวแรกค่ะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประชุมชี้แจงถึงแนวทางการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหวังให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะป้องกันการทุจริตและการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวในปี 2556/2557 เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาการดำเนินงานโครงการรับจำนำข้าวปี 2556/2557 ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่ ว่าในขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวในปี 2556/2557 แล้ว การสัมมนาครั้งนี้เป็นการซักซ้อมความเข้าใจและขั้นตอนการปฏิบัติในการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวรอบปี 2556/2557 ทั้ง 3 ขั้นตอนได้แก่ขั้นตอนที่ 1 การรับขึ้นทะเบียนจะมีการประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบและตระหนักถึงโทษในการแจ้งข้อมูลหรือใช้เอกสารเท็จรวมทั้งเข้มงวดในการตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วน ขั้นตอนที่ 2 การประชาคมจะแบ่งเป็นการประชาคมกลุ่มย่อย 5-10 รายและลงชื่อรับรองข้อมูลร่วมกันหากแจ้งข้อมูลเท็จจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการทั้งกลุ่ม และการประชาคมภาพรวมซึ่งจะมีมาตรการเข้มงวดโดยใช้ภาพถ่ายดาวเทียมรายตำบลประกอบการประชาคมภาพรวมทุกรายและให้เกษตรกรชี้ที่ตั้งแปลงบนภาพถ่ายดาวเทียม และขั้นตอนที่ 3 การออกใบรับรองจะมีการเข้มงวดการพิมพ์และการจ่ายใบรับรองให้ถูกต้องและทันเวลา ซึ่งเกษตรกรที่มารับใบรับรองแทนก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจ และกรณีที่เกษตรกรแจ้งข้อมูลเท็จจะถูกเพิกถอนสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวจากเดิม 1 ปีเป็น 3 ปีและมีความผิดตามกฎหมาย โดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถขึ้นทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2556 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2557 การประชาคมตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2556 ไปจนถึง 14 กรกฎาคม 2557 และการออกใบรับรองตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2556 ถึง 15 กันยายน 2557
ไปต่อกันที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะได้เปิดเผยค่ะพื้นที่ดินที่ปลูกข้าวหอมมะลิภูเขาไฟนั้นมีคุณภาพดีนะคะแต่ว่ายังต้องรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินอย่างต่อเนื่องค่ะโดยได้แนะนำให้เกษตรกรนั้นใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะเพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินค่ะ นายสุรชัยหมื่นสังผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 ได้เปิดเผยถึงการลงพื้นที่ชมการปลูกข้าวหอมมะลิภูเขาไฟอินทรีย์ที่ตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ว่า ข้าวหอมมะลิภูเขาไฟเป็นพืชที่มีคุณลักษณะเฉพาะสามารถเติบโตได้ในพื้นที่ที่เป็นดินภูเขาไฟเท่านั้นซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์มีพื้นที่ภูเขาไฟประมาณ 50,000 ไร่ โดยเกษตรกรและเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดมีแผนในการผลิตข้าวหอมมะลิภูเขาไฟอินทรีย์ทั้งหมด 40,000 ไร่ซึ่งข้าวพันธุ์ดังกล่าวมีลักษณะพิเศษที่มีความแตกต่างจากข้าวหอมมะลิทั่วไปคือมีสารอาหารสูงเพราะโดยทั่วไปแล้วดินในภูเขาไฟนั้นจะมีกำมะถันค่อนข้างสูงซึ่งกำมะถันจะช่วยในเรื่องของกลิ่นหอมเบื้องต้นจากการสำรวจพื้นที่ดินพบว่าคุณสมบัติดินดีไม่มีปัญหาเรื่องความเป็นกรดเป็นด่างดินค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์แต่ถึงอย่างไรก็ต้องรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินไว้อย่างต่อเนื่องโดยแนะนำให้เกษตรกรหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ทั้งนี้กรมพัฒนาที่ดินยังได้เข้ามาส่งเสริมรณรงค์ให้เกษตรกรในพื้นที่งดเผาฟางข้าวและใช้วิธีไถกลบตอซังเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินและลดการใช้ปุ๋ยที่เป็นเคมีและส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชปุ๋ยสดทำการปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะคะเนื่องจากว่าไม่เผาตอซังนั้นจะต้องใช้ตัวปุ๋ยอินทรีย์น้ำซึ่งจะใช้ในอัตรา 15 ลิตรต่อไร่โดยเกษตรกรสามารถสอบถามข้อมูลขอรับคำปรึกษาวิเคราะห์ดินปรับปรุงสภาพพื้นที่ได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินภายในจังหวัดของท่านค่ะ
โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าบริเวณนี้เนี่ย ก็จะเป็นดินภูเขาไฟซึ่งมีกำมะถันอยู่ในดินสูงเพราะฉะนั้นกำมะถันเนี่ยจะเป็นแหล่งของในเรื่องของกลิ่นและความหอมเพราะฉะนั้นเมื่อการปลูกข้าวหอมมะลิที่ในพื้นที่บริเวณนี้จุดขายตัวหนึ่งก็คือในเรื่องความหอมของข้าวหอมมะลิจะมีมากนะครับแล้วก็การบริโภคก็จะทำให้ มีการบำรุงร่างกายอะไรที่เป็นดีนะครับนะเมื่อเปรียบเทียบกับทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งจะมีธาตุอาหารน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ปลูกข้าวอินทรีย์บริเวณนี้ก็จะมีผลผลิตสูงนะครับซึ่งจากเมื่อกี้ที่จะ จากการสัมภาษณ์เกษตรกรก็พบว่าเขาสามารถจะขายข้าวได้ถึงกิโลกรัมละ65 บาทก็เทียบเป็นก็คือตันละ 65,000 ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับจึงขอให้มีการดำเนินการในโครงการนี้ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดนำร่องในพื้นที่โซนนิ่งของประเทศไทยซึ่งจะมี2แห่งคือที่จังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดบุรีรัมย์นี้นะครับซึ่งก็ขณะนี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็มาดำเนินการในการส่งเสริมนี้ตามภารกิจที่จะ ดำเนินการให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะคะโดยน้ำป่าจากเทือกเขาแม่วงค่ะก็ไหลบ่าลงมาท่วมนาข้าวของเกษตรกรในจังหวัดนครสวรรค์นะคะขยายเป็นวงกว้างค่ะและสร้างความเสียหายให้กับชาวนาค่ะ โดยที่ตำบลเขาชนกันและตำบลวังซ่านจังหวัดนครสวรรค์นะคะน้ำป่าที่ไหลบ่าลงมาจากเทือกเขาแม่วงผ่านลำน้ำแม่วงไหลลงมาที่น้ำตกแก่งเกาะใหญ่นะคะก็ยังคงมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายไปมากกว่า 5,000 ไร่ ด้านถนนเส้นทางสัญจรไปน้ำตกแก่งเกาะใหญ่อำเภอลาดยาวอำเภอแม่วงอีกหลายจุดก็มีน้ำไหลเข้าท่วมถนนประชาชนต้องสัญจรด้วยความระมัดระวัง ส่วนฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องค่ะในจังหวัดลำพูนส่งผลให้ปริมาณน้ำคลองชลประทานสาขาเชื่อมต่อจากน้ำปิงนั้นเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรริมฝั่งน้ำในตำบลประตูป่าและตำบลริมปิงอำเภอเมืองลำพูนเนื่องจากน้ำปิงนั้นมีระดับสูงขึ้นจากฝนตกหนักทำให้น้ำเหนือไหลลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้าน4หมู่บ้านในตำบลประตูป่าและ2หมู่บ้านในตำบลริมปิงอำเภอเมืองลำพูนกว่า30หลังคาเรือนถูกน้ำท่วมสูงกว่า 30-70 เซนติเมตรส่วนสวนลำไยสวนผักผลไม้ถูกท่วมแล้วกว่า500ไร่ ส่วนที่จังหวัดนครพนมได้ประกาศเตือนพื้นที่เสี่ยงได้แก่อำเภอเมืองอำเภอท่าอุเทนอำเภอบ้านแพงอำเภอธาตุพนมและอำเภอศรีสงครามเฝ้าระวังเตรียมพร้อมรับมือปัญหาน้ำเอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรและชุมชนหมู่บ้านในพื้นที่ลุ่มเนื่องจากแม่น้ำโขงใกล้ถึงจุดวิกฤตซึ่งทางจังหวัดได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมอุปกรณ์ในการช่วยเหลืออุทกภัย 24 ชั่วโมงขณะที่พื้นที่ประสบปัญหาโดยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่นาข้าวที่เริ่มมีปัญหาน้ำท่วมขังจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งเพราะไหลระบายลงน้ำโขงได้ช้าแต่หากไม่มีฝนตกต่อเนื่องจะทำให้ระดับน้ำลดเร็วและต้นข้าวจะไม่ได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะไปดูโครงการพระราชดำรินะคะซึ่งสามารถที่จะช่วยพลิกฟื้นนะคะคืนความสมดุลให้กับธรรมชาติส่วนจะเป็นโครงการไหนอย่างไรนั้นพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ สนับสนุนโดยคูโบต้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
จอยเกษตรกรรุ่นใหม่ผู้สืบทอดการทำการเกษตรจากบรรพบุรุษแต่ขาดความรู้ความเข้าใจในการทำการเกษตรที่ดีพอทำให้เขาเกิดปัญหาขาดแคลนผลผลิตทางการเกษตรเขาจึงหันหน้าทำการเกษตรที่มุ่งเน้นการเลือกใช้สารเคมี
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแปลงเกษตรฉันเนี่ย พืชผลก็ไม่ออกดอกออกผลเลย ขายก็ไม่ได้ราคา แล้วฉันจะเอาอะไรกินเนี่ย โอ๊ย ไม่อยากจะอยู่แล้ว
เฮ้ยจอยแกเป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย แล้วแกจะรีบวิ่งไปไหนล่ะเนี่ย
โอ้ย ถุงอะไรเนี่ยพี่ปัญญา
โอ้ไอ้จอยเอ้ยแกไปอยู่ที่ไหนมาล่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ที่ไหนเขารู้กันให้ทั่วแหละ แกรู้ไหมแปลงเกษตรของข้านี่อุดมสมบูรณ์ได้ก็เพราะเจ้านี่แหละ
มันจะช่วยได้จริงเหรอ
โอ้สารเร่งพอดอคือจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพช่วยบำรุงคุณภาพของดิน
เอา
เอา
แล้วแปลงเกษตรฉันล่ะมันเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมพี่ปัญญาไอสารเร่งพอดอนเนี่ย
โธ่ไอ้จอยทางกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาแนะนำให้พวกเราเนี่ยใช้สารเร่งพอดอแน่ถ้าไม่เชื่อตามไปดูกันไอ้จอย ทางกรมพัฒนาที่ดินได้แนะนำให้พวกเราใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ช่วยปรับปรุงรักษาสภาพดินและน้ำโดยใช้สารเร่งพอดอเพื่อลดต้นทุนการผลิตและช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย เห็นไหมไอ้จอยสารเร่งพอดอของกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้ยถ้ารู้ว่าดีอย่างเงี้ยฉันใช้มาตั้งนานแล้วพี่ปัญญา
แจ๋ว
ครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหันกลับมาใช้สารเร่งพอดอหรือสารเร่งพัฒนาที่ดินนะฮะ สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน 1760 และสถานีพัฒนาดินทุกแห่งครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพป่าไม้ในบ้านเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าเสื่อมโทรมค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถูกบุกรุกนะคะ แล้วก็ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ค่ะแต่ก็ต้องฟื้นฟูนะคะ ซึ่งการที่จะทำให้สภาพธรรมชาตินั้นกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมของบ้านเรานะคะ ก็จะต้องอยู่กับการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราทั้ง3คนค่ะก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะที่นั่นนะคะเขามีโครงการในพระราชดำรินะคะเพื่อช่วยพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
การปลูกป่าถ้าจะให้ราษฎรมีประโยชน์ให้เขาอยู่ได้ให้ใช้วิธีปลูกไม้3อย่างแต่มีประโยชน์4อย่างคือ ไม้ใช้สอยไม้กินไม้เศรษฐกิจ โดยปลูกรองรับการชลประทานปลูกรับซับน้ำและปลูกอุดช่วงไหล่ตามร่องห้วยโดยรับน้ำฝนอย่างเดียว ประโยชน์ที่4คือได้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างที่ได้พระราชทานณโรงแรมริมคำจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่7มกราคม 2523 เมื่อป่าโดนบุกรุกทำลายโดยมนุษย์ที่หวังเพียงกอบโกยเอาประโยชน์จากป่าก่อให้เกิดภาวะแห้งแล้งเนื่องจากไม่มีป่าต้นน้ำฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเมื่อยามน้ำหลากก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันและทำให้ดินเกิดการช้าล้างพังทลายอย่างรุนแรงสืบเนื่องมาจากหน้าดินถูกรบกวนมากจนพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ส่งผลให้เกษตรกรไม่สามารถทำการเกษตรได้จึงปล่อยให้กลายเป็นพื้นที่โล่งร้างไร้ซึ่งประโยชน์
เดิมพื้นที่โครงการนะครับเป็นความปศุสัตว์ พื้นที่มีการปลูกพืชไร่ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ แต่เนื่องจากว่าสภาพพื้นที่ ของโครงการนะเดิม เป็นพื้นที่ดินที่มีปัญหานะครับนั่นคือสภาพดินเป็นดินตื้น ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ และประกอบกับเป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับการทำการเกษตรสมัยนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ผ่านมาแล้วกว่า 30 ปี ปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มได้รับการฟื้นฟูสภาพดินที่เสื่อมโทรมจนกลายเป็นสถานที่ศึกษาวิจัยและสาธิตทดสอบวิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมต้นแบบการพัฒนาแหล่งน้ำการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำพืชและป่าไม้ให้คงความอุดมสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นศูนย์ศึกษาดูงานอีกด้วย
ในเรื่องของการปรับปรุงดินเป็นหัวใจสำคัญนะครับที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเห็นว่าดินของพี่น้องเกษตรกรปัจจุบันนะครับเริ่มเสื่อมโทรมลงเนื่องจากการใช้ขาดซึ่งการปรับปรุงเพราะแนวหนึ่งนะครับตัวอย่างของโครงการเขาชะงุ้มก็เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้วิธีการปรับปรุงนะครับวิธีแก้ปัญหาจากดินที่เสื่อมโทรมจากดินที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้สามารถเราปรับปรุงจนสามารถกลับมาใช้ปลูกพืชได้นานาชนิดนะครับ
โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เข้ามาช่วยและส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการฟื้นฟูบำรุงดูแลรักษาดินอีกทั้งยังได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองโดยทำการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริของในหลวง คือการทำการเกษตรที่ช่วยให้ดินไม่เสื่อมโทรมและพร้อมที่จะเป็นแหล่งอาหารของพืชได้อย่างยั่งยืน ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของหญิงแกร่งและหญิงที่สูงวัยที่สุดในการแข่งขันของ The Farmer เกมเกษตรกรนะคะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยปุ๋ยยาร่า บริษัทซาโกลประเทศไทยจำกัด
The Farmer ในวันนี้นะคะทางจังหวัดเชียงรายค่ะหญิงแกร่งอย่างป้าฟองจันทร์สารข้าวดำนะคะหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองหลวงค่ะมาทำนานะคะที่บ้านเกิดค่ะ
ค่ะขณะที่บุรีรัมย์นะคะคุณยายหานสุไทยรำค่ะเป็นเกษตรกรหญิงที่มีอายุสูงที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะคะเธอจะมีส่วนช่วยในการทำนาอย่างไรบ้างไปติดตามได้ The Farmer เกมเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร สนับสนุนโดยโตโยต้าและกรมการข้าว ฟองจันทร์สารข้าวดำสาวใหญ่หัวใจแกร่งที่ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดณตำบลสันมะเค็ดจังหวัดเชียงรายเพื่อปฏิบัติภารกิจชีวิตของเธอในวันนี้ด้วยการดูแลผืนนาในฐานะเกษตรกรและการดูแลลูกในบทบาทของผู้เป็นแม่
เมื่อก่อนพี่อยู่กรุงเทพนะ พอปี38ปุ๊บแม่พี่เป็นโรคมะเร็ง พี่ก็กลับเอาลูกคนโตมาเลี้ยงที่บ้าน มันเป็นนาดอยเวลาฝนตกเยอะมันก็ทะลุลงใบน้ำมันเยอะไง มันไม่อยู่นี่ทะลุลงมันไม่ได้ผลเยอะ มันผลผลิตมันได้น้อย เวลาหญ้าขึ้นนะเราคุมก็คุมเหอะถ้าเอาไม่อยู่มันต้องเสียเวลาไปตั้งปีนะใช่ไหมเราคนเดียวไม่มีใครช่วย
ถ้าน้ำคือตัวแปรสำคัญที่กำหนดวิธีการทำนาและผลผลิตของเกษตรกรแล้วฟองจันทร์จะทำอย่างไรกับแปลงเพาะกล้าหากยังไม่มีฝนตกลงมาในระยะเวลาอันใกล้นี้
ปีที่แล้วตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วนะ น้ำก็มีกล้าก็ไม่ถึงนะเราก็ปลูกไม่ได้ ต้องรอเดือนหน้า
หานสุไทยรำนับเป็นเกษตรกรหญิงที่มีอายุมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ของจังหวัดบุรีรัมย์และยังเป็นแม่ของประธานวิระด้วยซึ่งการทำนาคืออาชีพที่เธอรักแม้วัยจะล่วงเข้าสู่ 74 ปีแล้วแต่หานก็ยังยึดอาชีพทำนามาจนถึงทุกวันนี้
ยายก็เริ่มทำงานมาตั้งแต่ ลูก สองคนสามคนก็ทำเรื่อยๆมาเนี่ยอุ้มลูกไปดำนาอยู่นู้นมันลำบากแต่ก่อนลูกก็ หลายคนยายก็ทำเรื่อยๆมานะทุกวันนี้ก็สบายเยอะทำนาปรังนาอะไรได้ด้วย
ในช่วงที่ทำนาปรัง หานและบุญเลี้ยงสามีจะไปช่วยกันทำนา โดยเมื่อข้าวออกรวง หานจะมีหน้าที่รับผิดชอบก็คือการไล่นก
ไอตอนทำหน้าปรังก็ไอ้นกก็เยอะยายก็ต้องไล่ถ้าไม่ไล่ก็มันกินหมด
อุปกรณ์ที่ใช้ไล่นกก็ไม่มีอะไรมาก เกิดจากภูมิปัญญาล้วนๆ แค่เอาขวดพลาสติก2ขวดมาเคาะกัน และขยกกระป๋องน้ำอัดลมให้เกิดเสียงดังๆ พร้อมส่งเสียงตะโกน นกก็จะตกใจและบินหนีไป แม้อาชีพทำนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน จะทำให้หานรู้สึกเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่เธอก็ไม่เคยท้อครับ
เวลาเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ว่าสู้ไป ถ้าพอทำได้ก็ยายก็จะต้องทำยายภูมิใจมาก
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของคนไทยหัวใจเกษตรค่ะพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่เราทั้ง3คนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรารณรงค์ให้ชาวบ้านทำก็คือในเรื่องของการไถกลบตอซังนะคะเพราะว่าเป็นการที่ ปรับปรุงดินได้ดีที่สุดนะคะทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุ แล้วก็โอกาสที่จะทำให้ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มันก็ง่ายขึ้นนะคะจากนั้นเราก็จะมีการใช้ไม้โตเร็ว อย่างเช่น ยูคาลิปตัสหรือสะเดาเนี่ยพวกนี้จะเป็นพืชที่สามารถมันจะใช้น้ำเยอะนะคะถ้าเราปลูกบนที่เนิน ตรงที่เป็นบริเวณดินเค็มเนี่ยก็จะสามารถจะดึงน้ำใต้ดินขึ้นมาไว้ที่ระดับรากแล้วก็จะดูดน้ำขึ้นไปใช้ทำให้น้ำเค็มเนี่ยไม่ไหลลงไปที่ต่ำหรือแหล่งน้ำ